สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ แอร์บ้านนะครับแอร์ในบ้านเราตอนนี้นะครับมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆนะครับ ตอนนี้มีแอร์ที่เป็น Fixed Speed นะครับเป็นแอร์ที่เป็น Direct Start นะครับ อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า แอร์ Inverter นะครับแอร์ประเภทนี้นะครับ ความเร็วรอบของมอเตอร์จะ vary ไปตามความเย็นของอุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าอุณหภูมิห้องเย็นลงนะครับแอร์ก็จะลด speed ลงนะครับเพื่อในการประหยัดไฟนะครับ ทีนี้ เราจะเอาแอร์ชนิดไหนมาใช้กับโซลาร์เซลล์ได้บ้าง ซึ่งมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้งานกับโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเขาเรียกว่า แอร์ Inverter นะครับ ตรงนี้เราเอา แอร์ Inverter ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน หรือถ้าเกิดเราจะซื้อแอร์ใหม่นะครับ เราสามารถซื้อ แอร์ Inverter เพราะตอนนี้ แอร์ Inverter ก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกลงนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่าเราจะเอา แอร์ Inverter ไปประยุกต์ใช้งานกับโซลาร์เซลล์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำความรู้จักเกี่ยวกับ แอร์ Inverter ก่อนนะครับ แอร์ Inverter นะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย มอเตอร์ ที่เป็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ของแอร์นะครับ ที่เป็น แอร์ Inverter นะครับ จะเป็นมอเตอร์ ดี ซี Brushless นะครับ ชนิด ดี ซี Brushless นะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆนะครับ มอเตอร์ของ แอร์นะครับ ที่เป็นชนิด Inverter เนี่ย จะมีสายไฟเข้าอยู่ สาม เส้นนะครับ ประกอบไปด้วย U V แล้วก็ W นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Air Inverter แล้วส่วนประกอบหลักอีกอันหนึ่งก็คือชุดควบคุมนะฮะหรือว่าชุด ควบคุมตัวมอเตอร์นั่นเองนะครับ ชุดควบคุมของของตัวมอเตอร์ของของ Air Inverter นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ภาคตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ที่ผมวงไว้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นชุดวงจร rectifier นะครับ ชุดกรองกระแส ชุดเรียงกระแสนะครับ ต่อมา อีกชุดนี้เขาเรียกว่าจุดเชื่อมต่อ ดี ซี bus นะครับ หรือว่าตรง V bus นั่นเอง Air Inverter บางตัวนะครับ ก็จะมีโช้คตรงนี้ขึ้นมานะครับ มีโช้คตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับ โช้คนี้ขึ้นมาเพิ่ม เพราะว่าเพื่อซับแรงกระแทก ซับแรงกระชากของฝั่ง เอ ซี นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Air Inverter ทำงานยังไงนะครับ Air Inverter ทำหน้าที่ นะครับ แปลงจากไฟ ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี ไปเป็น ไฟ เอ ซี ซึ่งมีความถี่ ซึ่งมีรูปคลื่นสามรูปคลื่น เพราะว่ามีส่วนนี้แปลงเป็นระบบสามเฟสนะครับ แปลงเป็นระบบสามเฟสนะครับ ต่อมานะครับระบบอินเวอร์เตอร์เป็นยังไงนะครับอินเวอร์เตอร์ก็คือแปลงจาก ดี ซี ไปเป็น เอ ซี นะครับ ที่เป็นจ่ายออกมาเป็นสามเฟสนะครับ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด drive นะ ชุดขับ อ่า เป็น drive นะครับ ชุดขับ ออกเป็นสามเฟสนะครับ U V W นะครับ ห่างกัน มุมเฟสห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ มุมเฟสห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เขาจึงเรียกว่าระบบสามเฟส แต่เป็นระบบสามเฟสที่ อ่าเอามาใช้กับมอเตอร์ที่เป็น ดี ซี brushless นะครับ ไม่งงนะครับ ทีนี้ส่วนนี้เขาจึงเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้เรามาทำทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เราจะเอาระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้ยังไงนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ มันมีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับ มันมีตัวควบคุมอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่เชื่อม DC เข้าไปที่จุดเชื่อมต่อ DC bus นะครับ DC bus เขาเรียกว่าจุดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดเชื่อมต่อ DC bus หรือว่า V bus ในในในศัพท์ทางวิศวกรรมนะครับ ตรงนี้เป็น V bus ได้ยังไงนะครับขาเข้านะครับเข้า AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผ่านวงจร rectify วงจร rectify นะครับ เวลาผ่านมาแล้วนะครับสัมประสิทธิ์เขาก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ เอา สองร้อยยี่สิบ ไฟสมมติว่าไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ นะครับ ไฟ AC บ้านเราเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผ่านวงจร rectify มาปุ๊บนะครับ ก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้แรงดันตรงนี้จะเท่ากับ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ DC นะครับ ลองดูนะครับ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ วี ดี ซี นะครับ ลองกดเครื่องเลขดูตามนะครับ แรงดันตรงนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตรงนี้ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ถึงจะขับ ถึงจะแปลงออกมาขับไปออกออกไปที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ AC เป็นเป็นรูปคลื่นนะครับ สามเฟสนะครับ อ่าสามร้อยยี่สิบ โวลต์ สามเฟสนะครับสำหรับมอเตอร์ DC brushless นะ ส่วนที่เราจำเป็นจะต้องเอามาพิจารณานะครับ ก็คือว่าโดยปกติแล้วนะครับ หลังจากที่แรงดันฝั่ง AC แปลงมาเป็น DC เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ขั้วบวกขั้วลบชัดเจนนะครับ ทีนี้แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ผลิตมาก็เป็นไฟบวกกับไฟลบนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือฝั่งโซลาร์เซลล์จะต้องมีแรงดันที่มากกว่า สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์นะครับ มากกว่ายิ่งเยอะยิ่งดี แต่ต้องไม่เกินค่า C ค่า C ตรงนี้นะครับ ค่า C ตรงนี้มันมีค่าบวกลบนะครับ บางยี่ห้อบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางยี่ห้อบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สำคัญดูให้ดีนะครับ วิธีดูนะครับ แล้วเอาก็เอาไปไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วนะครับ ในวงจรของแอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีภาค drive อีกตัวนี้จะเป็นตัวตัวขับมอเตอร์ให้เร็วช้า เร็วช้าอัดน้ำยามากน้ำน้ำยาน้อยขึ้นอยู่ speed ของคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ speed ของมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ DC brushless นะครับ มอเตอร์ DC brushless ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มอเตอร์ DC brushless ต่างจากมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างไงนะครับ มอเตอร์ DC brushless จะมีแม่เหล็กถาวร หรือว่า permanent magnet นะครับ ฝังอยู่ที่ตัว โรเตอร์นะครับฝังอยู่ที่ตัวโรเตอร์แล้วก็ วางห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับแสดงว่ามีแม่เหล็กฝังอยู่สามชุดสามคู่นะครับ วางห่างกันอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับเพราะนั้นในการขับในการ drive ก็จะต้องขับ ให้มีความต่างเฟสอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเหมือนกัน นะครับชุดนี้ก็จะขับต่างเฟสอยู่ที่ เฟสละหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ทางไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ ดี ซี brushless นะจะมีความถี่ในการขับค่อนข้างสูงกว่ามอเตอร์ที่เป็น induction motor หรือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ความถี่ของมอเตอร์ ดี ซี brushless ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วรอบของคอมเพรสเซอร์ที่เป็นมอเตอร์ ดี ซี brushless ก็จะมีความเร็วรอบสูงด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์สมมุติว่ามีแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแผงตัวนี้เป็นสามร้อยห้าสิบ วัตต์ มี วี โอ ซี นะครับ วี โอ ซี หรือว่า Volt Open Circuit นะครับอยู่ที่ สี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบ โวลต์ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นจะเป็นจะต้องใช้อยู่ที่สามร้อยหกสิบ โวลต์ นะแรงดัน ดี ซี จะต้องสามร้อยหกสิบ โวลต์เนี่ย เราต้องต้องใช้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ทั้งหมดกี่แผงครับ อ่าเดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับก็เท่าไหร่ครับสี่สิบหารด้วย สามร้อยหกสิบ เป็นนะครับเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น เก้า สี่ สามสิบหกนะครับเพราะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากับคูณเก้านะครับถึงแรงดัน วี โอ ซี ถึงถึงจะได้ วี โอ ซี ถึงจะได้ สามร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ แรงดัน วี โอ ซี เข้ามาจุดนี้ก็คือสามร้อยหกสิบ โวลต์เพราะนั้นชุด อินเวอร์เตอร์ของแอร์ก็จะกินไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเรามีแอร์ อยู่ เก้าพัน BTU ล่ะ เก้าพัน BTU นะครับ เก้าพัน BTU ปกติแล้วแอร์ เก้าพัน BTU นะครับจะมี จะกินพลังงานนะครับกินพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์นะครับอยู่ประมาณที่อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าวัตต์นะครับหรือง่ายๆนะครับเอา BTU นะครับคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์จุดแปด นะโทษทีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เรากดคลิกเลขดูนะครับ เก้าพัน คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับโดยประมาณนะครับ ถ้าแอร์ เก้าพัน BTU ก็จะกินพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับทีนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ถ้าเกิดว่าเรามีแผงอยู่เก้าแผงแล้วครับ สามร้อยห้าสิบคูณเก้าเป็นกี่วัตต์ครับ สามร้อยห้าสิบคูณเก้ากดเครื่องเลขดูนะครับ เกินไปไหมครับ เกินไปมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้องหาวิธีจัดการนะครับ หาวิธีจัดการโดยใช้ วงจรเขาเรียกว่าวงจร buck boost นะครับ buck boost แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน เอ็ม พี พี เข้าไป โอเคนะครับ เรามาทำทำความรู้จักเกี่ยวกับวงจร buck boost เรียกว่าวงจร เอ็ม พี พี ที Buck Boost Converter นะครับ เอ็ม พี พี ที Buck Boost Converter นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้ จะเป็นวงจรที่ เอาโซลาร์เซลล์นะครับ เอาโซลาร์เซลล์เข้ามา แผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ แล้วก็ผ่านวงจรนี้ ถ้าแรงดันโซลาร์เซลล์มาน้อย วงจรนี้ก็จะ boost ขึ้นไปนะครับ ถ้าแรงดันโซลาร์เซลล์มาเยอะ วงจรนี้ก็จะทำหน้าที่ buck แรงดันลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ วงจรนี้ buck boost เอ็ม พี พี ที Buck Boost Converter จะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ โวลต์ถึง สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ขาออกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า แรงดันตัวนี้ แรงดันที่ขาออกตรงนี้นะจะต้องเอามาจ่ายให้กับคอยล์ร้อนของแอร์หรือเอามาจ่ายให้กับชุด อินเวอร์เตอร์ของแอร์ตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะต้องมีแรงดันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ หรือ สามร้อยแปดสิบ ตรงนี้เราต้องดูที่ค่า C ของ แอร์เป็นหลักนะครับ ค่า C ของของของแอร์เป็นหลัก C บางรุ่น สี่ร้อย โวลต์นะครับ C บางรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ถ้า สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เราสามารถจ่าย เอ ซี จ่ายแรงดันออกมาที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ได้เลยนะครับ วงจร เอ็ม พี ที Buck Boost Converter ตัวนี้จะทำหน้าที่จัดการให้นะครับ วงจรนี้เราออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ใน แอร์โซลาร์เซลล์ใช้ใน แอร์อินเวอร์เตอร์โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัว ถ้าเราจะไปใช้กับแอร์ เก้าพัน BTU นะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่า แอร์ เก้าพัน BTU นะครับ กินพลังงานไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ เก้าพัน คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด บางรุ่น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ บางรุ่น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ โดยประมาณนะ แต่ถ้าให้ดีนะครับ คุณต้องไปดูที่ Data Sheet ของ แอร์ แต่ละรุ่นนั้นๆนะครับ แต่ถ้าไม่รู้คร่าวๆในการออกแบบดีไซน์คร่าวๆนะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเอาเรา เก้าพัน คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์โดยประมาณนะครับ ทีนี้ แอร์ เก้าพัน กินพลังงานอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ โดยปกติแล้ว แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ เวลาอุณหภูมิห้องเย็นแล้วเนี่ย เขาจะลด speed ลงมานะครับ ลด speed ลงมา นั่นหมายถึงว่าลดการกินพลังงานลงมา โดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังวัตต์ที่เขากินอยู่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็คูณด้วย เอา เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์คูณด้วย ศูนย์ จุดนะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ กำลังวัตต์ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง วัตต์ นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง วัตต์ แผงโซลาร์เซลล์ก่อนหน้านี้เราบอกว่าแผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ วี โอ ซี อยู่ที่ สี่สิบ โวลต์นะครับ กระแสของแผงก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับ เพราะนั้น เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงนะครับ ง่ายๆนะครับ พลังงาน โซลาร์ตัวแอร์กินอยู่ที่โดยค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ สี่ร้อยสามสิบสอง วัตต์นะครับ เราจะใส่แผงโซลาร์เซลล์ แปด เก้าแผงเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมครับใส่ได้ แต่ มันเปลืองตังค์เปลืองตังค์ในกระเป๋านะครับเพราะนั้นเราเอาแผงโซลาร์เซลล์แค่สองแผงก็พอ สองแผงนะครับ มาต่ออนุกรมนะครับมาต่ออนุกรมกันสามร้อยสิบวัตต์อนุกรมนะครับก็คือจะได้ แรงดันอยู่ที่ แปดสิบโวลต์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยวัตต์ นะกระแสเท่าเดิม แปดจุดเจ็ดห้า แอมป์ แปดสิบโวลต์ P เท่ากับเจ็ดร้อย I เท่ากับ แปดจุดเจ็ดห้า W อ่า V นะครับโทษที V เท่ากับ แปดสิบโวลต์นะครับ เอา แปดสิบโวลต์ขาเข้า ผ่านวงจร เอ็ม พี พี ที Buck Boost Converter ที่เราออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนี่ย วงจรนี้ จะเปลี่ยนจากแรงดัน แปดร้อยแอบจะเปลี่ยนจากแรงดัน แปดสิบ โวลต์ตรงนี้ให้มาเป็นอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ โวลต์ถึง สามร้อยแปดสิบ โวลต์อ่า อ่ะยกตัวอย่างตรงนี้เราเอาเราเราแปลงมาที่ สามร้อยหกสิบ โวลต์แล้วกัน นะครับ จาก แปดสิบ boost มาเป็น สามร้อยหกสิบ โวลต์ ก็ยังเป็น ดี ซี อยู่ นะครับ converter นะครับ คุณสมบัติของ converter ก็คือยังอยู่ในสถานะเดียวกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้เข้า แปดสิบ ออก สามร้อยหกสิบ เขาเรียกว่า booster นะครับเป็น ดี ซี booster converter นะครับ boost ขึ้นไปยกขึ้นไปนะครับ ส่วนจากแรงดันสูงลงมาต่ำ เขาเรียกว่า buck converter ครับ buck คือเอาลงจากสูงเอาลงมาต่ำจากสูงเอาลงมาต่ำเขาเรียกว่า buck converter นะครับวงจรตรงนี้สามารถทำงานได้สองลักษณะ นะอยู่ที่ซอฟต์แวร์อยู่ที่การกำหนดอยู่ที่การออกแบบนะครับ อ่ะ ส่วนวงจรนี้จากแรงดัน แปดสิบ โวลต์ขึ้นไป สามร้อยหกสิบ โวลต์ก็คือ boost converter นะครับ ถ้าแรงดันขึ้นมา สามร้อยหกสิบ โวลต์ อะไรที่เปลี่ยนครับ วัตต์ยังเท่าเดิมนะครับ ไอ้ที่เปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับกระแสเปลี่ยน กระแสเปลี่ยนไอเปลี่ยนกระแสเปลี่ยนกำลังวัตต์ยังเท่าเดิม กระแสเปลี่ยน แรงดันเปลี่ยน อันนี้ยังคงที่ไอ้ส่วนที่เปลี่ยนคือสอง สอง สองตัวนี้รูปแบบตรงนี้นะครับ นะครับก็ V ถ้าเกิดมาเรามาดูว่ากระแสตรงตรงนี้เท่าไหร่นะครับ V เท่ากับสามหกศูนย์ โวลต์นะครับ P ยังเหมือนเดิมนะครับ P เท่ากับเจ็ดร้อยเหมือนเดิม ไอ้สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งก็คือกระแสครับ กระแสก็ได้เท่ากับ วัตต์หารด้วยแรงดันก็คือ หนึ่งจุดเก้าสี่ แอมป์ นะกระแสตรงนี้ ที่ไหลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปจะลดลง แต่โวลต์เราเพิ่ม วัตต์ยังเหมือนเดิม อันนี้คือหลักการ นะครับในส่วนตรงนี้เป็นคอยล์ร้อนตรงนี้ก็ไปเชื่อมต่อที่บัตร ดี ซี บัสตรงนี้ วงจรที่อธิบายก่อนหน้านี้นะครับเข้าได้เลยนะครับเพราะนั้น ก็เลยทำให้ เราเอา Air Inverter ที่มีอยู่เดิมหรือจะซื้อใหม่ ดี ซี Link เข้าไปหรือว่า ดี ซี Bus เข้าไปที่ที่บอร์ดของ Air นะครับ เราก็จะได้ Air Inverter มาโดยปริยาย นะครับนี้ก็ฝากทุกท่าน ลองไป เล่นดูนะครับ ตามหลักการนี้นะครับหลักการนี้นะครับหลักการนี้มีวิศวกรรมรองรับนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้แต่สำคัญต่อให้ถูกนะครับ ต่อให้ถูกแล้วก็ เช็คให้ดีนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาอะไรนะครับสอบถามเข้ามาในเพจ สอบถามเข้ามาใน YouTube นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ